หนุ่มยื่นให้น้องเลยก็ได้ ขอชี้แจงให้ทราบนะครับ แผ่นป้ายรางวัลนี้นะครับ ไปเบิกเงินรางวัลได้ที่ร้านเสื้อกีฬาออฟฟิศสปอร์ตนะครับใครทำหายก็ถือว่า
ติดต่อ
โอเค
ทีนี้รักษาเพื่อชีวิตเลย
ครับผมขอบคุณมากนะครับ และลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญคุณบุญยฤทธิ์พิสิทธิ์ชัยกุลนะครับผู้จัดการทีมกลมเกลียวครับไม่ทราบอยู่หรือเปล่าครับ งั้นขอเรียนเชิญ คุณสมพงษ์ครับอยู่เป็นสุขครับผู้จัดการทีมเดอะดักนะครับ ให้เกียรติมอบรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งรายการ Office Sport League Cup ครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Office Sport League Cup ได้แก่ทีม SC Classic ครับ เขาบอกว่ารายการลีกครับเป็นรายการที่สู้กัน วันนี้เตะ4นัดเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญคุณบุษบาศรีสุภาพนะครับ ผู้บริหารสนามฟุตบอลออลสตาร์นะครับเป็นเกียรติมอบรางวัลแด่ทีมชนะเลิศรายการ Office Sport League ครับเพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬานะครับขอเรียนเชิญนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ รางวัลชนะเลิศรายการ Office Sport League ครับได้แก่ทีม My Friend นะครับผม My Friend มายังไงครับ My Friend ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญ ผู้จัดการทีมของน้องฟีฟ่านะครับ ตัวแทนก็ได้ครับผู้จัดการทีมน้องฟีฟ่านะครับมามอบ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ3รายการ Office Sport FA Cup นะครับ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ3รายการ Office Sport FA Cup ได้แก่ทีม หลากหลาย FC ครับ